ที่ไปทำคาสิโนอะไรต่ออะไรเนี่ย ที่เขาจับได้เนี่ยนะฮะเราทำเขาไว้ให้เขาก็เห็นคุณงามความดีเขาก็พระราชทานเครื่องราชยาภรณ์ชั้นดาโตะให้แต่ว่าจังหวะที่จะไปรับพระราชทานเครื่องราชยาภรณ์เนี่ยผมเกษียณแล้วแล้วก็ผมป่วยพอดี ก็เลยทำเรื่องกราบบังคมทูลพระองค์ท่าน กษัตริย์ของมาเลว่าข้าพุทธเจ้าป่วย นะฮะมาก็เป็นความภาคภูมิใจผมนะครับ ผมมองว่าคนภาคใต้เนี่ย เขามีความจริงใจนะ มีความจริงใจผมไปอยู่มา2 ปีไม่ได้ไปอยู่นานนะฮะไปอยู่ในฐานะผมเป็นชาวบ้านนะ ผมไปมีห้องแถวอยู่ที่ปะดังเบซาเนี่ยแล้วไปอยู่ที่นาทวีไปอยู่ที่เทือกเขาบูโด นะครับ2 ปีนะครับแต่ตอนไปทำงานภารกิจหลังจากเป็นตำรวจ ก็ตั้งแต่ปี 44 45 46 47 4 ปี 4 ปี